เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะเทศบาลเมืองระนองเปิดให้ทดลองระบบการให้บริการบ่อแช่ตัวสวนสาธารณะรักษาวารินส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของบ่อน้ำแร่ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายการแช่การแช่น้ำแร่ร้อนเปรียบเสมือนเป็นธาราบำบัดช่วยรักษาการปวดเมื่อยและการเจ็บป่วยต่างๆเช่นโรคผิวหนังเรื้อรังโรคเบาหวานประจำเดือนมาไม่ปกตินอกจากนี้การแช่บ่อน้ำแร่ร้อนยังมีผลดีต่อผิวของทุกคนทุกวัย โดยบ่อน้ำแร่ร้อนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนองคือบ่อน้ำร้อนรักษาวารินตั้งอยู่ในอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองเทศบาลเมืองระนองได้เล็งเห็นถึงเรื่องการดูแลสุขภาพของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจึงเปิดให้ใช้ทดลองระบบการให้บริการบ่อแช่ตัวสวนสาธารณะรักษาวารินแก่ผู้ใช้บริการและนักท่องเที่ยวที่สนใจเพื่อให้การบริหารจัดการบ่อแช่ตัวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยลดปัญหาและอุปสรรคหรือข้อบกพร่องอื่นๆรวมทั้งสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของสวนสาธารณะรักษาวารินก่อนการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีสำหรับการทดลองระบบการให้บริการบ่อแช่ตัวกำหนดให้บริการวันละสองรอบดังนี้รอบเช้าเวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิการอบเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยทางสองรอบรับจำนวนจำกัดไม่เกิน ยี่สิบห้า คนทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้ใช้บริการปฏิบัติตามกฎระเบียบการใช้บริการของบ่อแช่ตัวสวนสาธารณะรักษาวารินอย่างเคร่งครัดด้วยวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน